สวัสดีครับ สำหรับผู้เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับข้อมูลคร่าวๆก่อนนะ สำหรับ อุปกรณ์ม่วงนะครับในส่วนของ ระดับขั้นที่ห้านะครับนะ จะเป็นอุปกรณ์อะไรนั้นเดี๋ยว เราไปติดตามพร้อมกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะพูดถึงกันนะครับมันก็จะเป็นส่วนของ อาวุธนั่นเองนะครับ มันจะมีอาวุธอะไรบ้างนะครับก็ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ อาวุธ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นอาวุธประเภทดาบนะครับ ที่ประจำกายของ Rune Master นะครับ และผู้เล่นก็ ใช้กันอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ อาวุธที่พูดถึงนั้นก็จะเป็น ดาบเล่มนี้นะครับ สำหรับคุณสมบัติ ขั้นห้าหรือ tier ห้าของดาบตัวนี้เป็นอย่างไร เราก็ไปดูกันเลยนะครับ อาวุธชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นอาวุธของสายเวทมนต์นะครับ ที่เป็น คาถาหรือสตาฟอันนี้นะครับ สำหรับคุณสมบัติในขั้นที่ห้าหรือ tier ห้านะครับก็ จะมีตามนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่สามนะครับก็จะเป็นอาวุธนะครับที่เป็นประเภทกรงเล็บ นะครับหรือนัดขึ้นนะหรือฟิตนั่นเองนะครับ สำหรับคุณสมบัติใน ขั้นห้าหรือ tier ห้านะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่สี่นะครับก็จะเป็นอาวุธนะครับประเภทหอกนะครับนะ สำหรับคุณสมบัติในขั้นที่ห้าหรือ tier ห้านะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นอาวุธนะครับในส่วนประเภทหอกนะครับ สำหรับคุณสมบัติในขั้นที่ห้าหรือ tier ห้านะครับก็ จะเป็นไปตามนี้นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการนำเสนออุปกรณ์ในส่วนของอาวุธนะครับ ที่มีคุณสมบัติ ในขั้นที่ห้าหรือ tier ห้านั่นเองนะครับ ส่วนข้อมูลทั้งหมดนะครับ เดี๋ยว อีกไม่นานนะครับ เราจะอัปเดตให้กับ เพื่อนๆทุกคนได้ทราบกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ